สวัสดี FC หมอปลา สองคนที่ถามว่าเป็นใครนี่แหละครับทนายตัวตึงของหมอปลาซึ่งตอนนี้ นะเป็นไงบ้างทนายหวายงานเยอะไหมช่วงนี้
ก็เรื่อยๆมีเรื่อยๆครับส่วนใหญ่ก็เป็นคดีแก้ของคนอื่นทั้งนั้นครับมีแต่คดีมาให้แก้
คดีแก้
ใช่ครับเป็นส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยได้ทำคดีที่เขามาจ้างตรงๆครับ
เอา สรุปเป็นทนายหรือว่าเป็นช่างเย็บผ้า
แก้ซะส่วนใหญ่ครับคดีคนอื่นทำเจ๊งมาแล้วก็มาแก้ให้อะไรเงี้ยครับอุทธรณ์มั่งฎีกามั่งอะไรเงี้ยแต่แทบไม่ค่อยได้ทำคดีในศาลชั้นต้นเลยเพราะไปจ้างคนอื่นหมดผม
เยอะ
ด้วยความที่ผมอายุยังไม่ได้เยอะอายุน้อยครับแต่ประสบการณ์ผมมันมีอยู่เยอะมากมายเลยครับ
ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงรู้กันอยู่เนาะ
แล้วก็อันนี้คือผู้ช่วย
ใช่ครับ
นี่เขาจะอยู่คู่หู ช่วงเนี้ยถ้าผม เห็นผมไปไหนกับสองคนเนี่ยแสดงว่ากำลังมีเรื่อง เข้าใจไหมวันนี้คิดถึงลูกสาวมากเลยเนี่ยลูกสาวเนี่ยลูกสาว นี่นะถ้าใคร ที่มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย หวายมีเพจไหมอะ
ผมมี Facebook ส่วนตัวครับชื่อทนายหวายช่วยด้วยครับ ไปกดติดตามได้ครับ
อ่าทนายไหวช่วยด้วย
แล้วทำไมถึงไม่ตั้งเพจอะ
ถึงไม่ตั้งเพจจริงๆก็มีเพจครับเพจก็ชื่อเดียวกันเนี่ยแหละครับ
ทนายไหวช่วย
ทนายหวายช่วยด้วย
ใช่ครับชื่อเดียวกันครับ
ด้วย
ทนายหวายช่วยด้วยเลย
ใช้นามสกุลหมอปลา
ใช่ครับแต่ว่าถ้ามาปรึกษาเนี่ยก็คือทักมาได้เลยครับผมให้คำปรึกษาฟรีแต่แนะนำให้โทรมาดีกว่าครับเพราะบางเรื่องเนี่ยครับมันพิมพ์คุยกันมันลำบากบางทีมันไม่ได้เข้าใจถึงอารมณ์
ใช้นาม
เบอร์โทรหวาย
ซะมากกว่าเบอร์โทรผม 0800921932 ครับ
เองค่อยๆพูดเลย
080
0800921932 ครับ
เบอร์ทนายหวายถ้าหากว่าโทรไปอ๋อเหรอนั่นคือทนายหวายเขาตื่นเลยนะเขาตื่นแล้วแต่ เวลาโทรไปเนี่ยถ้าใครใจร้อนเนี่ยจะมันไส้เลย
ทำงาน
จะมันไส้สรุปไอ้หวายมันตื่นยังวะ
เปล่าตื่นแล้วแต่นั่งทำงานนั่งทำงาน
มันตื่นแล้วแต่ มันจะอ๋อเหรอแล้วอ๋อเหรออ๋อเหรอนั่นคือทนายพูดนะไม่ใช่ว่าคนเมาขี้ตานะ คือบอก FC หมอปลาก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็คือ ทนายหวายก็อยู่ ในทีมหมอปลานะครับที่ว่าช่วยคนเพราะไอ้เคสบางเคสเนี่ยเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
ใช่ครับ
ทางรายการก็ส่งทนายหวายเข้าไปช่วยด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะ
ใช่ครับ
ไอ้เคสคนยากคนจนนะแต่ว่าถ้าจะให้ทนายหวายดูแลคดีบอกแล้วว่าดูแลสุดอยู่แล้วส่วนเรื่องค่าตัวไม่แพงอย่างที่คิดทำเกินค่าตัวง่ายๆทำเกินค่าตัว
ใช่ครับ ทำให้เต็มที่เลยครับเพราะว่าผมเก็บเป็นผลงานของผมด้วยมันไม่ได้ว่าเป็นเกี่ยวกับค่าจ้างหรืออะไรเงี้ยครับมันเกี่ยวกับผลงานที่เราทำด้วยครับเพราะหนึ่งเลยผมยังอายุน้อยผมยังอยู่ในเส้นทางนี้อีกยาวไกลดังนั้นผลงานเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผม
แล้วบางคนนะผมอันนี้ผมเตือนก่อนนะ บางคนน่ะที่เอาเราเป็นเครื่องมืออะครับ อย่างหลายเคสมาปรึกษาเรา และเอาทนายหวายหรือพวกผมมาเป็นเครื่องมือไปต่อรองกับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะอย่านะ เพราะว่าเราไม่แนะนำเพราะเราไม่ได้เป็นเครื่องมือใคร นะ ผมไม่ได้เปิดบริษัทกฎหมายหรอกแต่ว่าถ้าใครมาปรึกษาผมก็จะแนะนำให้หาทนายหวายที่ว่าดูแลให้คุณได้อะนะ ก็มีแค่ทนายหวายช่วงเนี้ย ที่ว่า กำลังก็เคยออกทีวีเลยนะ คนเนี้ยเคยออกทีวีแล้วหลายรายการเลยนะ
หลายรายการหลายรายการ
ใช่ครับใช่ครับ
เปิดปากแล้วก็เฮล
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าทนายหวายไม่ดังดังนะ แต่ถ้าเข้าไปในเพจก็คือทนายหวายช่วยด้วย
ใช่ครับทนายหวายช่วยด้วยชื่อภาษาไทยเลยครับ
พิมพ์เข้าไปเลย
ตรงตัวเลยนะ
ใช่ครับตรงตัวเลยครับทนายหวายเว้นวรรคช่วยด้วย
แต่ว่าถ้าจะปรึกษาแนะนำให้โทรมา
ใช่ครับ ให้โทรมาเล่าเรื่องจะดีกว่าครับเพราะว่าหนึ่งเลยคดีความนะครับมันเกี่ยวกับการเล่าเรื่องเวลาบางทีเราพิมพ์อะไรถามเป็นข้อความเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องแต่ถ้าโทรมาเล่าเรื่องเนี่ยบางทีเราฟังเนื้อเรื่องแล้วเราอาจจะตอบได้ตรงประเด็นมากกว่า
นะให้ นี่ก็คือทนายตัวตึง ฝากกดแชร์คลิปนี้แล้วฝากเข้าไปติดตามเพจทนายหวายช่วยด้วยด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรที่เราช่วยเราก็ช่วย นะครับ เราเห็นว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยมีความสำคัญกับพวกเรา
เตรียมกลับเลยโทรศัพท์เลย
เราเข้าใจเพราะเราเคยตกอยู่ในสภาวะที่เราเคยเดือดร้อน
ใช่ครับ
และเราก็ลุย
ถูกต้องครับ
อยู่แล้ว
ใช่ครับเราสู้สุดอยู่แล้ว
นะฝากติดตามทนายหวายช่วยด้วยนะครับ